รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เรานำภาพบรรยากาศกิจกรรมของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี วัดป่าเลไลวรวิหาร ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้ชมค่ะ โดยในวันนี้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี กลุ่มผู้รักหงส์แดงลิเวอร์พูลสุพรรณบุรี ร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมวัฒนธรรมฟุตบอลจากอังกฤษถึงประเทศไทยถึงสุพรรณบุรี ร่วมฉลองแชมป์ครั้งที่ ยี่สิบ ของหงส์แดงลิเวอร์พูลกับชาวหงส์สุพรรณ พิธีเริ่มในเวลา เจ็ดนาฬิกา ดร.อุดมโปร่งฟ้า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธี และนายสรชัดสุจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนางสาวนิติการคุณวัชรกิจ วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี บุคลากรสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี และกลุ่มผู้รักหงส์แดงลิเวอร์พูลสุพรรณบุรี นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปร่วมกันทำบุญตักบาตรทางน้ำนาวาภิขาจารย์ ย้อนรำลึกถึงวิถีชาวพุทธ ริมฝั่งแม่น้ำในอดีต โดยในโอกาสนี้นายอำนวยอินร้วนประธานกลุ่มหงส์สุพรรณได้กล่าวรายงานความเป็นมาของกิจกรรมในวันนี้ว่า
เรียนท่านดรอุดมโปร่งฟ้า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี สสดรสุรชัชสุจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง นางสาวนิตการคุณวัชรกิจ วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี คุณดวงใจการธีระธีรานนท์ผอ.การท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี ข้าพเจ้านายอำนวยอินล้วน ประธานกลุ่มหงส์สุพรรณ และประธานนิสิตรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ ขอกล่าวรายงานโดยสังเขปดังต่อไปนี้ สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ แข่งขันอยู่ในลีกพรีเมียร์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ ก่อตั้งสโมสรเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกในปีต่อมา และใช้สนามแอนฟิลด์เป็นสนามเหย้า ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรสำหรับการแข่งขันภายในประเทศ ลิเวอร์พูลชนะเลิศลีกสูงสุด ยี่สิบ สมัย สถิติร่วมสูงสุดครับ แข่งขัน เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพ แปด สมัย ลีกคัพ สิบ สมัย เป็นสถิติสูงสุด และ เอฟ เอ Community Shield สิบหก สมัย ส่วนการแข่งขันระดับนานาชาติ ลิเวอร์พูลชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หก สมัย ยูฟ่าคัพ สาม สมัย ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สี่ สมัย รวมทั้งรายการรวม สาม รายการเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรอังกฤษ และฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอีกหนึ่งสมัย ในปีนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลได้แชมป์แล้วตั้งแต่ยังไม่หมดการแข่งขัน เป็นการชนะขาด ได้เหตุนี้แฟนคลับลิเวอร์พูลจึงรวมตัวกันจัดกลุ่มหงส์สุพรรณขึ้นมาเพื่อจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง สร้างความสามัคคีในหมู่คณะคนรักหงส์แดง สอง ส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงามของชาวสุพรรณ ตักบาตรฉลองแชมป์ สนับสนุนการขับเคลื่อนสุพรรณบุรีเมืองดนตรีสร้างสรรค์ มีแต่วงย้อนยุคย้อนยุคครับ กิจกรรมสอดแทรกแนว Zero Waste ขยะเป็นศูนย์ ชาวหงส์แดงรักโลก กิจกรรมในวันนี้จะสำเร็จไปไม่ได้ถ้าไม่มีผู้อุปการะคุณคือหลวงพี่พระครูโสพลวิรานุวัฒน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ ท่านได้ช่วยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และอุปการะอาหารเครื่องดื่มอีกจำนวนมาก ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านดอกเตอร์อุดมโปร่งฟ้า และคณะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลามาเป็นประธานในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านพระครูศรีรัตนาภิวัฒน์ด็อกเตอร์ รองเจ้าจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เจริญชัยมงคลคาถาสืบต่อไป ขอกราบอาราธนามาด้วยความเคารพ
หลังเสร็จสิ้นพิธีทำบุญตักบาตรทางน้ำฉลองแชมป์แห่งชัยชนะ ดร.อุดมโปร่งฟ้านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีประธานในพิธี และนายสรชัดสุจิต สมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดสุพรรณบุรี ลงเรือนำถ้วยฉลองแชมป์ครั้งที่ ยี่สิบ ของหงส์แดงลิเวอร์พูลกับชาวหงส์สุพรรณ แห่นำขบวนชูถ้วยแชมป์แห่งชัยชนะครั้งที่ ยี่สิบ หงส์แดงลิเวอร์พูล ตามด้วยขบวนเรือนางฟ้า ขบวนเรือกองยาว ขบวนเรือวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี และขบวนเรือกลุ่มผู้รักหงส์แดงลิเวอร์พูลสุพรรณบุรีเต็มลำน้ำร่วมกันจุดพลุเฉลิมฉลองชัยชนะ โดยมีกลุ่มผู้รักหงส์แดงลิเวอร์พูลสุพรรณบุรีสะบัดธงบนสะพานแลนด์มาร์คหงส์แดงเมืองเนอแดงทั้งลำน้ำสวยงามยิ่งนัก ในส่วนกิจกรรมทางบก กลุ่มผู้รักหงส์แดงลิเวอร์พูลสุพรรณได้มีการจัดนิทรรศการผลงานประวัติสโมสรลิเวอร์พูล ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้นักท่องเที่ยวได้ชมภายในบริเวณทางเข้าของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยตลอดแนว ส่วนบริเวณด้านหน้าทางเข้าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี ได้มีการแสดงดนตรีแดนกระจายฉลองแชมป์ให้กับผู้มาร่วมงานม่วนจอยกับกิจกรรมฉลองแชมป์ วัฒนธรรมฟุตบอลจากอังกฤษถึงประเทศไทยถึงสุพรรณบุรี ร่วมฉลองแชมป์ครั้งที่ ยี่สิบ ของหงส์แดงลิเวอร์พูลกับชาวหงส์สุพรรณ เต้นกันให้มันสุดๆกับชัยชนะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดสนใจร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมแต่งไทยทำบุญตักบาตรทางน้ำนาวาภิกขาจารที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีวัดป่าเลไลวรวิหาร ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา แปดนาฬิกาได้นะคะ